มายับแหล่แมว นอนไว้ใจเกิน ไว้ใจนะ มันนึกว่าบ้านมันเลยนะ นอนตรงเนี้ย ปูที่นอนเนี่ยอย่างงามเลย หลับบายก็เลย อากาศเย็นๆ กัน มีผ้าอุ่นๆ นอน เอาไป มาแอบนอนอยู่ตรงนี้อีกแล้วใช่ไหมตัวเอง อยู่ยังคะ อยู่ยังคะ มีที่นอนให้อย่างดีเนี่ย จะไม่นอนได้ยังไงใช่ไหม เพิ่งตื่นเหรอคะ มีคนก็คิดถึงนะคะตัวเอง ตัวเองเพิ่งตื่นเหรอ หลับสบายไหมเล่า Er du sovet godt? <laughs> อ๋อ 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 บิดสามตลบ บิดสองสามตลบ สองสามตลบเลยเหรอ ทำไม ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง หิวแล้วว่าตื่นเนี่ย หรือว่าไง โอเค โอเค หิว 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 หิวหรือไม่หิว ตกลงหิวหรือไม่หิว หิวหรือไม่หิว ว้าว นอนอยู่เนี่ยรอของกิน กะลาที่ตายนี่ ปานโนนไม่กิน อีกินเหมือนสลิก เหมือนนมมัน ให้ไปสี่ห้าอันแหละ ติดใจ นอนเฝ้าอยู่เนี่ย พานอยู่ไหนก็ไม่รู้ แมวก็มึน แม่นก็มึน มาทั้งแมวทั้งแม่นเลย แต่คืนแม่นก็มาหลอกกิน มันยอบอยู่แถวนี้ หาตัวมันไม่เห็นหรอก แต่พอกลางคืน 3-4 ทุ่มแล้วมาแล้วแหละ มันนี่ตายนี่แหละค่ะ เอาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ใครอนุญาต ใครอนุญาตนี่ ไม่สนใจมึน มาหาใครคะ มาหาใครคะสุดหล่อ <laughs> สุดหล่อเมินเมินสุดหล่อมาหาใครคะสุดหล่อ สุดหล่อได้กินไก่ทอดแล้วสิเนี่ย ผักชี หาสเตฟานี่เหรอสเตฟานี่ไม่มาหรอก เขาไม่คิดถึงเธอแล้ว <laughs> สเตฟานี่ไม่คิดถึงเธอแล้ว เธอคิดถึงไก่แล้วสิเนี่ยได้กลิ่นใช่ไหม จะได้กินไก่ทอดนี่เอง หิวหิวหิว หิว หิวรอแป๊บหนึ่ง มันยังร้อนอยู่ให้มันเย็นก่อน <laughs> หิวมานั่งแลบลิ้นเลียปากอยู่เนี่ย แลบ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  ไหนจะกินอะไร กินอะไรสุดหล่อจะกินอะไรสุดหล่อ สุดหล่อหิวไก่เนี่ย ข้าวตัวเองไม่กินจะมากินไก่ รอเดี๋ยวหนึ่งนะจ๊ะ หยายอย่าดุสิ ดุจัง <laughs> หอมหอมได้กลิ่นไก่ ชอบกินไก่ <laughs> อะไร รอไปหาไปเอ๊ยยังไงเนี่ยตกลงจะนอนหรือว่าจะกิน จะนอนหรือว่าจะกินเอาคันคันคัน จะนอนหรือจะกินคะ <laughs> ไงมันร้อนเหรอ ก็บอกแล้วให้รอก่อนไง <laughs> ร้อนร้อน ร้อนมันร้อน มันร้อน กินเข้าไป ของตัวเองมีไม่กินซะด้วยนะ <laughs> ร้อน ก็บอกว่ามันร้อนเดี๋ยวรอก่อน ขี้โกงแมวหน้ามึนเนี่ย มาจากไหนก็ไม่รู้ มานอนเฝ้าไก่อยู่เนี่ย กินไม่ได้ร้อนเดินเบียด <laughs> เดินบน เดินบนแล้ว อร่อยละสิ อร่อยละสิ ไก่ทอดเนี่ย